คะ ที่สละเวลามาร่วมทำข่าวของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในวันนี้ก็เป็นการมอบนโยบายให้กับข้าราชการ ของกระทรวงเกษตร เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้แถลงต่อรัฐสภาไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นะคะเราก็ได้ถ่ายทอดมาเป็นนโยบายของกระทรวงเกษตร นโยบายของรัฐบาลก็จะมีสามนโยบายหลัก ที่มาเกี่ยวข้องกับกระทรวงเกษตร ก็จะมีเรื่องของการดูแล ปรับปรุงภาคการเกษตรให้มีรายได้สูงขึ้นตามที่ท่านนายกได้แถลงต่อรัฐสภาที่ท่าน กำหนดเอาไว้ว่าเป็นการตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ นะคะเราก็จะนำตรงนี้มาใช้กับกระทรวงเกษตรอย่างต่อเนื่องไปเช่นเดียวกัน เรื่องที่สอง ในนโยบายของรัฐบาลก็จะเป็นเรื่องของการแก้ปัญหาที่ดิน ในทุกมิติ ซึ่งของกระทรวงเกษตรเองก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับที่ทำกิน ในส่วนของสปก.ที่ดูแลอยู่นะคะเราก็จะยกระดับให้เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรนอกจากมีที่ทำกินแล้วสามารถใช้เข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ด้วยนะคะ เราก็จะมีนโยบายที่สามของรัฐบาลที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงเกษตรเราก็จะเป็นการบริหารจัดการน้ำ อย่างครบวงจรซึ่งกระทรวงเกษตรก็มีแผนอยู่แล้วนะคะมีทั้งแผนระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาว ส่วนงานที่เกี่ยวข้องมากที่สุดก็จะเป็นกรมชลประทานแต่อย่างไรก็ตามก็จะต้องประสานงานร่วมกับกระทรวงอื่นๆและหน่วยงานอื่นเพื่อให้การบริหารจัดการน้ำเป็นไปอย่างมีประสิทธิผลแล้วก็ลด แก้ไขเรื่องของน้ำท่วมน้ำแล้งซ้ำซากได้อย่างยั่งยืนบ่ายวันนี้ท่านนายกก็จะเรียกประชุมเพื่อตั้งศูนย์อำนวยการแก้ปัญหา ภัยพิบัติธรรมชาติที่เกิดขึ้นนะคะเดี๋ยวก็ถ้าได้รับข้อสั่งการใดๆก็คงจะมาประสานงานต่อยังกระทรวงเกษตร นอกจากนั้นก็จะมีนโยบายเรื่องของ Green Economy ที่ท่านนายกแถลงต่อรัฐสภาซึ่งกระทรวงเราก็จะเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกษตร บี ซี จี นะคะแล้วก็เรื่องของกฎหมาย อี ยู ดี อาร์ ที่การยางแห่งประเทศไทยก็จะนำไปปฏิบัติเพราะว่าจะมีผลบังคับใช้หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ถ้าเราทำได้ทัน อี ยู ดี อาร์ นี้ก็จะเป็นโอกาส ของภาคการเกษตรไทย เพราะว่าคงจะมีเพียงไม่กี่ประเทศที่สามารถ comply หรือปฏิบัติตามกับกฎหมาย อี ยู ดี อาร์ ได้เพราะฉะนั้นแหล่งที่มาของสินค้าเช่นยางจริงๆมันมีทั้งหมดเจ็ดพืชด้วยกันนะคะแต่ว่าจะมีเรื่องของยางเนี่ยที่เราเป็นผู้ส่งออกหลักนะคะถ้าเราสามารถปฏิบัติได้ทันเนี่ย ผู้ผลิต ยางแปรรูปทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นยางล้อหรือว่ายางอื่นๆที่ต้องใช้วัตถุดิบยางเนี่ยก็จะต้องใช้จากประเทศไทยเป็นหลักเพื่อที่จะสามารถส่งออกไปยังประเทศใน สหภาพยุโรปได้นะคะนี่ก็จะเป็นโอกาสของประเทศไทย นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของการเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรการนำเทคโนโลยีมาใช้มากขึ้นในภาคการเกษตรที่ได้มอบนโยบายให้กับพี่น้องครอบครัวเกษตรกรและก็ข้าราชการกระทรวงเกษตรกรไปค่ะ มีคำถามอื่นๆไหมคะ ขณะนี้ยังไม่ได้แบ่งงานเป็นทางการนะคะแต่ก็มีการหารือกันไว้บ้างแล้วเดี๋ยวถ้าแบ่งแล้วเป็นทางการอย่างไรคงจะได้บอกกับพี่น้องสื่อมวลชนอีกครั้งค่ะ ส่วนใหญ่ของอาจารย์เองเนื่องจากทำงานต่อเนื่องมาจากที่เป็นผู้แทนการค้าไทยนะคะก็คงจะไปเน้นเรื่องของการตลาดนำการผลิตนะคะทั้งสองท่านก็จะช่วยเสริมในเรื่องของนวัตกรรมเสริมแล้วก็เพิ่มรายได้พี่น้องเกษตรกร ค่ะ อันนี้ไม่ได้อยู่ในนโยบาย ในคำแถลงนโยบายนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามกระทรวงเกษตรเราเนี่ยก็มีภารกิจที่เรากำหนดไว้อยู่แล้วว่าจะเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรอย่างน้อยๆปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะต่อครัวเรือน เราก็ทำตามหน้าที่กันอยู่แล้วพี่น้องในกระทรวงเกษตรเองนะคะก็ทำตามแผนที่เคยปฏิบัติมาอยู่แล้วแล้วก็ลงปฏิบัติหน้าที่กันเนี่ยโดยไม่ต้องรอการสั่งการจากรัฐมนตรีซึ่งขณะนั้นยังสั่งการไม่ได้เพราะว่าการแถลงนโยบายยังไม่เสร็จสิ้นนะคะท่านอธิบดีทั้งหลายท่านผู้บริหารก็ได้ลงไปในทุกๆพื้นที่ถ้า ทุกคนได้เห็นข่าวนะคะลงไปช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรแต่ว่าสิ่งที่ต้องเตรียมการต่อเนื่องหลาย ผู้บริหารก็ได้เตรียมแล้วไม่ว่าจะเป็นกรมปศุสัตว์กรมการข้าวที่จะช่วยเยียวยาพี่น้องเกษตรกรต่อกรมพัฒนาที่ดินที่จะต้องเข้าไปช่วยเหลือในการปรับพื้นที่แล้วก็กรมชลประทานที่จะไปช่วยสูบน้ำออกในส่วนที่น้ำยังระบายไม่หมดทุกกรมมีแผนเตรียมการเต็มที่อยู่แล้วบ่ายวันนี้ก็จะได้ไปรายงานให้ท่านนายกแล้วก็คณะกรรมการได้ทราบเช่นเดียวกันว่าทางกระทรวงเกษตรได้ทำอะไรไปบ้างแล้วและมีแผนจะทำอะไรต่อค่ะ มีการคำนวณกันอยู่แต่ตัวเลขคงจะยังไม่นิ่งนะคะเพราะว่าต้องรอการประเมิน หลังจากการจะจบจนจบเสร็จสิ้นเดี๋ยวก็คงจะมีตัวเลขผ่านครม.ได้แถลงกันต่อไปค่ะ ค่ะทางกรมชลมีการดำเนินการอยู่แล้วนะคะแล้วก็จากที่ได้พบหารือกันตั้งแต่วันที่ได้พบกันที่ชัยนาทแล้วก็อยุธยา เขาก็ก็ได้บอกกับเขาอยู่แล้วนะคะช่วยประชาสัมพันธ์ ซึ่งคงจะไม่ให้กรมชลอย่างเดียวกรมชลก็ต้องประสานกับทางท่านผู้ว่าในอำเภอแล้วก็หน่วยงานของท้องถิ่นที่จะช่วยประชาสัมพันธ์นะคะ ก็อันนี้อันนี้ทราบไปถึงท่านนายก เสียด้วยซ้ำเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ท่านเรียกประชุมที่สภานะคะว่าการเตือนภัยเนี่ยทำครบ แต่ชาวบ้านจำนวนหนึ่งเนี่ยก็ยังเป็นห่วงทรัพย์สิน เราก็ไม่ได้อพยพออกนะคะอันนี้ก็เราไปบังคับ ให้เขาออกไม่ได้แต่ว่าท่านนายกก็บอกว่าจะมาหารือกันว่าจะมีวิธีการใดไหมที่เราจะบอกกับพี่น้องประชาชนให้เขาสบายใจว่าเรื่องทรัพย์สินเนี่ยเราจะมีวิธีการช่วยเหลืออย่างไรถ้าหากว่ามันเสียหายเขาจะได้พร้อมที่จะเอาชีวิตตัวเอง ให้ให้รอดก่อนนะคะตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ทุกหน่วยงานจะต้องเข้าไปช่วยทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนว่าให้ปฏิบัติตามคำเตือนของภาครัฐ ค่ะ เรื่องของการพยากรณ์เดี๋ยวจะขออนุญาตให้ทาง มีการคาดการณ์แล้วก็รายงานอยู่ตลอดอยู่แล้วนะคะ ทาง รัฐบาลเองก็มีการติดตามตรงนี้ตลอดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาท่านองคมนตรีพลากรสุวรรณรัตน์ก็มาที่กรมชลนี้เพื่อมาติดตามสถานการณ์น้ำแล้วก็มีแผนรองรับทุกอย่างอยู่แล้วนะคะแต่ว่าต้องเรียนว่าเรื่องของพายุเรื่องของภัยเหล่านี้การคาดการณ์มันก็มีความแม่นยำในระดับหนึ่งมันก็จะต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่อง แล้วก็คอยปรับสถานการณ์ให้มันสอดคล้องกับการคาดการณ์อยู่ตลอดเวลาซึ่งทางกรมชลก็ทำงานร่วมมือกับทางสทนชกรมอุตุแล้วก็มีศูนย์อัจฉริยะอยู่ที่นี่อยู่แล้วนะคะ ซึ่งท่านพลากรก็ได้รับรายงานตรงนี้ไป ค่ะ วาระก็คงจะมีเรื่องหลักๆในเรื่องของ ถ้าเป็นเกี่ยวกับ สถานการณ์น้ำนะคะก็คงจะมีรายงานเป็นในวาระเพื่อทราบค่ะ อันนั้นก็เป็นไปตามวาระที่ควรจะเป็นไปตามกาลเวลา ถูกไหมคะว่ามันจะสิ้นปีงบประมาณแล้วมันก็ก็ต้องเป็นตามกำหนด ปรึกษาอันนี้ต้องคงปรึกษากับท่านปลัดค่ะ ปรึกษากันแล้วนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รอ ทาง โฆษกรัฐบาลแถลง ปรึกษากับท่านปลัดค่ะ ค่ะ ก็เนี่ยค่ะเรื่องของการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้มากขึ้นนะคะแล้วก็การเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกร ให้เห็นเป็นรูปธรรม ผ่านหน่วยงานทั้งหลายในระดับจังหวัดและอำเภอของเกษตร ไม่ว่าจะเป็นเกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอที่จะไปประสานงานร่วมกับกระทรวงอื่นๆแล้วก็อย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันในห้องประชุม การที่จะเพิ่มรายได้ให้เกษตรกรเนี่ยคงไม่ใช่ความรับผิดชอบของกระทรวงเกษตรอย่างเดียว ก็จะเป็นความรับผิดชอบของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอื่นๆด้วยที่ที่เราจะทำอย่างเป็นรูปธรรมก็คือประสานความร่วมมือกับหน่วยงานอื่นๆนะคะให้เข้ามาร่วมมือกับเราในการช่วยให้ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องเกษตรกรเร็วขึ้นดีขึ้นนะอย่างเช่นกระทรวง พาณิชย์เอง แล้วก็กระทรวงการต่างประเทศในเรื่องการส่งออกรวมไปถึง กระทรวงดีอีที่จะมีเรื่องของเทคโนโลยีมาช่วยภาคการเกษตร ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันค่ะเดี๋ยวเราจะทำให้เห็นค่ะขอบคุณค่ะ ตอนนี้ที่ได้นำเสนอเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเมื่อวันที่สิบสองท่านอธิบดีได้เสนอกับท่านนายกไปในที่ประชุมที่รัฐสภานะคะเพราะอย่างที่เชียงรายเนี่ยเนื่องจากมันไม่เคยเกิดอย่างนี้มาสามสิบปีแล้วทั้งๆที่จริงๆเนี่ยมีแผนเดิมที่เคย นำเสนออยู่แต่ไม่ได้ นำไปปฏิบัติก็คือการทำทางระบาย เป็นคลองระบายน้ำเลี่ยงเมืองนะคะ จากแม่น้ำกกไปลงแม่น้ำโขงอ้อมเมืองเชียงรายไป ซึ่งก็ได้รายงานให้ท่านนายกทราบว่าตรงนี้เนี่ยทางกรมชลจะขอเสนอนำขึ้นมาทำเพื่อแก้ปัญหาให้มันเกิดการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนนะคะ กำลังอยู่ในช่วงระยะเวลาการศึกษานะคะเพราะว่ามันต้องต้องอัปเดตจากที่เคยศึกษาไว้เดิม เดี๋ยวตัวเลขคงจะได้มาสรุปอีกครั้งหลังจากศึกษาเสร็จค่ะ เราก็จะมีที่เมื่อวันศุกร์ประชุมกับท่านพลากรสุวรรณรัตน์ไปก็จะมีข้อเสนอของท่านที่ปรึกษาของท่านพลากรนะคะว่าให้นำโครงการที่เคยศึกษาไว้แล้วของกรมชลประทานและกระทรวงเกษตรเพื่อที่จะแก้ปัญหาน้ำอย่างยั่งยืนมาทบทวน ว่ามีโครงการไหนที่ควรจะหยิบขึ้นมาทำนะคะ แล้วก็ถ้ามีอุปสรรคตรงไหนก็จะไปประสาน เพื่อที่จะแก้ไขให้มันทำได้ เดี๋ยวเราคงต้องไปศึกษาความเห็นให้รอบด้านแล้วก็ฟังให้ครบทุกๆมิตินะคะ ข้อดีข้อเสีย ก็คงต้องรอให้เป็นนโยบายจากรัฐบาลนะคะว่าจะดำเนินการอย่างไรทางกรมชลก็มีศึกษาไว้อยู่แล้ว ค่ะ ถ้าเดิมเดิมมันเป็นนโยบายของกรมชลแต่ถ้ารัฐบาลจะทำเป็นนโยบายของรัฐบาลเราก็ต้องรอทางรัฐบาล ได้มีการมอบนโยบายลงมา เราก็พร้อมที่จะสนับสนุนแต่อย่างไรเราก็จะฟังความเห็นทุกทุกฝ่ายค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะเราไปเรื่องเลย
ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชม The Reporters นะคะ รายงานสดจากกรมชลประทานค่ะ เมื่อสักครู่นะคะ เป็นการแถลงข่าวค่ะ ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ คุณผู้ชมก็เป็นการแถลงข่าวหลังการประชุมมอบนโยบายค่ะ คุณผู้ชม ต้องบอกว่า ในวันนี้นะคะก็ถือเป็นการมอบนโยบายในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครั้งแรกนะคะของ คุณนฤมล ภิญโญสินวัฒน์ค่ะคุณผู้ชมก็เมื่อสักครู่นะคะก็ได้มีการตอบคำถามกับสื่อมวลชนหลายเรื่องด้วยกันเรื่องของการแบ่งงานรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรนะคะตอนนี้ยังไม่ได้แบ่งอย่างเป็นทางการค่ะแต่ว่ามีการหารือกันบ้างแล้วโดยสามเดือนหลังจากนี้นะคะภารกิจที่จะเร่งทำนั่นก็คือการเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรแบบเป็นรูปธรรมโดยจะมีการประสานความร่วมมือนะคะกับหน่วยงานอื่นๆอย่างเช่นกระทรวงพาณิชย์กระทรวงการต่างประเทศหรือว่ากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะช่วยให้ชีวิตความเป็นอยู่ของ พี่น้องเกษตรกรนั้นดียิ่งขึ้น นะคะโดยในส่วนของรัฐมนตรีเองเนี่ยค่ะก็จะดูแลเป็นพิเศษนะคะสำหรับเรื่องของ การทำการตลาด สำหรับผลผลิตทางการเกษตรซึ่งเป็นงานที่ทำต่อเนื่องจากการเป็นผู้แทนการค้าไทยนะคะในสมัยรัฐบาลของคุณเศรษฐาทวีสินค่ะ เรื่องปัญหาน้ำท่วมบอกว่าที่ผ่านมาได้ทำตามหน้าที่อยู่แล้วนะคะแม้ว่านายกรัฐมนตรีจะไม่สามารถสั่งการได้ในช่วงที่ผ่านมาก่อนที่จะมีการแถลงนโยบายเนี่ยค่ะแต่ว่าหน่วยงานในสังกัดนะคะคุณผู้ชมก็ได้มีการลงพื้นที่ปฏิบัติหน้าที่โดยที่ไม่ต้องรอการสั่งการเรื่องของน้ำท่วมก็มีการประเมินความเสียหายเบื้องต้นนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ งบประมาณก็พร้อมที่จะเยียวยาแต่ว่าตอนนี้เนี่ยตัวเลขยังไม่นิ่งเดี๋ยวต้องรอในโอกาสต่อไปเรื่องของเอ่อ ระบบแจ้งเตือนภัยเนี่ยนะคะคุณผู้ชม เรื่องของระบบแจ้งเตือนภัยนะคะคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าได้มีการพูดคุยนะคะกับทางกรมชลประทานอยู่แล้วตรงนั้นเนี่ยก็มีระบบแจ้งเตือนภัยอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าสิ่งที่ต้องทำเนี่ยคุณผู้ชมนั่นก็คือสื่อสารนะคะไป ยังประชาชนนะคะให้เข้าใจเกี่ยวกับเวลาที่ทางรัฐบาลเนี่ยได้มีการแจ้งเตือนภัยไปเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยค่ะคุณผู้ชมประชาชนก็จะห่วงทรัพย์สินห่วงบ้านเรือนของตนเองแล้วก็ไม่ยอมออกนะคะทำให้ได้รับผลกระทบเสียหายเรื่องของสถานการณ์น้ำได้มีการคาดการณ์มาโดยตลอดนะคะคุณผู้ชมโดยกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วก็ยืนยันค่ะว่ามีแผนรองรับนะคะโดยการแก้ปัญหา น้ำท่วมที่จังหวัดเชียงรายเห็นว่าจะมีการ ทำเป็นเหมือนคลองระบายน้ำเลี่ยงเมืองด้วยนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เป็นแผนค่ะอยู่ระหว่างการศึกษานะคะก็จะมีการนำเสนอต่อนายกรัฐมนตรีต่อไปเพื่อให้เป็นการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนนะคะซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการศึกษาค่ะคุณผู้ชมครม.นัดแรกที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้นะคะกระทรวงเกษตรจะมีการรายงานสถานการณ์น้ำที่เกิดขึ้นให้ทราบด้วยนะคะทั้งที่เชียงรายแล้วก็ที่ภาคอีสานค่ะที่เป็นจุดรับน้ำต่อจาก เชียงรายนะคะอย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ชมในช่วง สิบสี่นาฬิกาของวันนี้นะคะที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะก็จะมีการประชุมเรื่องของการบริหารสถานการณ์น้ำด้วยรวมไปถึงจะมีการจัดตั้งศูนย์ป้องกันน้ำท่วมนะคะที่ทำเนียบรัฐบาลตึกภักดีบดินทร์ด้วยนะคะมีความคืบหน้าอย่างไรฝากคุณผู้ชมติดตามได้ที่ The Reporters นะคะจะรายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันตลอดทั้งวันนี้นะคะฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ The Reporters ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ ในเว็บสเฟอร์นะคะคุณผู้ชมอยู่ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะคะทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook ค่ะ ช่วงนี้นะคะดิฉันณัฐพรสร้อยจำปารายงานค่ะ